การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนส้ม เป็นชาวสวนส้มในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ปลูกส้มกันช่วงนี้ ราคาส้มก็ไม่ค่อยดีนักปลูกได้เป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
กรมการค้าภายในก็ร่วมกับ 7-Eleven นะครับเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง การจัดจำหน่ายส้มเขียวหวาน อร่อยหอมแล้วก็หวานนะครับ เป็นการจัดจำหน่ายถุงละ 45 บาท เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ก็ร่วมกับกรมการค้าภายในให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกส้มเขียวหวานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคเหนือที่มีการปลูกส้มกันเป็นจำนวนมาก ทั้งที่เชียงใหม่สุโขทัยกำแพงเพชรแพร่และเชียงรายนะครับ คาดว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้จะมีผลผลิตออกมารวมกันกว่า 180,000 ตันนะครับ โดย 7-Eleven ก็จะมีการวางจำหน่ายส้มเขียวหวานในราคาถุงละ 45 บาท ครบทั้งหมด 25 จังหวัดกว่า 8,000 สาขาครับ
นี่ค่ะท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมก็ไปตรวจดูนะคะที่ร้านสะดวกซื้อเลยในส่วนของกรรมการผู้จัดการร่วมบริษัท CPO จำกัดมหาชนคุณยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุลนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้ำส้มเขียวหวานที่นำมาจำหน่ายภายใน 7-Eleven นั้นเป็นความร่วมมือกับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ในการขยายช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรผู้ปลูกส้มเขียวหวานค่ะเพื่อกระจายผลผลิตไปถึงมือผู้บริโภคโดยตรงผ่านเซเว่นจำนวน150 ตันนะคะจึงถือโอกาสนี้เชิญชวนร่วมอุดหนุนพี่น้องกลุ่มเกษตรกรกันได้ที่ 7-Eleven ในเขตกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดรวม 25 จังหวัดด้วยกัน อย่างพี่หนึ่งบอกตั้งแต่วันนี้นะคะยาวไปถึง 15 ธันวาคมนี้ซึ่งในอนาคตเซเว่นก็จะให้การสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรขายผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านเซเว่นรวมถึง 24 Shopping อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมที่ว่านี้ถือเป็นหนึ่งใน 18 มาตรการที่ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับกำหนดให้มีการขายตามช่องทางการตลาด เพื่อที่ขยายการขายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับพร้อมประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางตลาดสดห้างค้าส่งค้าปลีก ห้างท้องถิ่นสถานีให้บริการน้ำมัน ในการนำผลผลิตทางการเกษตรออกนอกแหล่งผลิตตั้งแต่ช่วงฤดูต้นฤดูการผลิตนะครับเพื่อที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรในเชิงรุกนะครับโดยส่วนของส้มเขียวหวานนะครับกรมการค้าภายในได้ร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตรรับซื้อทั้งสิ้น 3,200 ตันนะครับขณะที่ห้างค้าปลีกค้าส่งตลาดกลางขายสินค้าทางการเกษตรก็รับซื้ออีก 1,900 ตัน มีรถโมบายรับซื้อ 1,000 ตันนะครับขณะเดียวกันร้าน 7-Eleven ก็รับซื้อ 150 ตัน แต่จะขยายปริมาณการซื้อในอนาคตเป็น 300 ตันด้วยกันครับ
ค่ะ